ពីកដងនោះ
กินชากัน
រត់ ពូន
ชาใบหม่อน ชาใบหม่อน ดีต่อสุขภาพ เล็บทำไมดำแท้
អស់ពីចានហ្នឹងដល់រនរត់បាន
ดีต่อสุขภาพ ชาใบหม่อน ชาใบหม่อน
โอ้ให้กับทุกเสียงทุกสายทุกคนเลยเนาะแม่เนาะ
นะจาน
น้ำมังคุดเนี่ยกินหรือยังวันนี้ลืมกินหรือเปล่าหรือว่ากินหรือยัง
นะจ่าเจ็ด ยายกินไป ถ้วยหนึ่งแล้ว ใส่ให้อีก
โอเคโอเคโอเค ทุกคนเลยแม่เนาะ
ชาใบหม่อน
โอเคอายุมั่นขวัญยืนครับ
ดีต่อสุขภาพ ยาย กินไปถ้วยหนึ่งแล้วอย่าลืมกินอีกถ้วยนะยาย
ไม่ต้องเกรงใจกันเด้อพี่น้อง
ยายกำลัง
มาแบบตรงๆนี่แหละกินดี
เบาะ
บอกว่าดีกิน
ทุบกาลพึก
นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่ตรง
เอาไว้กินหมาก
เอ้ยใครไม่เชื่อก็ช่างวะนี่ฉันกินคนเดียวก็
ยายก็ใช้ระบบ
แม่แกบอกอย่าง
ทุบ
ฉันเคยมีปัญหาตั้งหลายอย่างก่อนที่ยังไม่ได้กินไอ้น้ำมัง
นี่คือชาใบหม่อน ตาสดไปแล้ว เดี๋ยวจะใส่ให้ตาอีก ใส่ให้ตาอีก
โอ้
ร้อนนะตา ชาใบหม่อน สีสัน ให้มันเย็น นิดนึงก่อนค่อยกินเด้อคุณตา เดี๋ยว กำลังร้อนอยู่ร้อนร้อนร้อน ตานั่งกินชาใบหม่อน ตาซดน้ำชา បើមុខខ្លះ មីលមិនឃើញ មុ បើមុ มองไม่เห็น ตากำลังซดน้ำชา ชาใบหม่อน ตอนเช้าให้กินชา และดีต่อสุขภาพนะคุณตา หยุด นี่ ค่อยๆ ค่อยๆ กิน ค่อยๆ กิน ค่อยๆ ตา ค่อยๆ ซด ค่อยๆ ค่อยๆ